สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่มี อี พี หนึ่งในการตัดต้นกล้วยก็ต้องมี อี พี สองนำก้นมานะคะ อี พี สองในมื้อนี้นะคะน้องอุ้มก็จะพาพี่น้องมารู้จักประโยชน์ของต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยนี่มีประโยชน์เบิดต้นเลยค่ะพี่น้อง อย่างเช่น ใบที่เรากำลังตัดออกนะคะ สามารถเอาไปเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นได้เลยนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าเราตัดออกแล้วจะเอาไปถิ้มนะคะ มื้อนี้น้องอุ้มสิพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะว่า หลังจากที่เราตัดออกเรียบร้อยนะคะ เราสิเอาไปเฮ็ดอิหยังนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากที่น้องอุ้มตัดออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ น้องอุ้มก็เอามาโยนลงสระให้ปลากินค่ะ เพราะว่าน้องอุ้มเลี้ยงเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะคะ ปลาพวกนี้นะคะจะเป็นปลาพวกประเภทกินพืชเนาะ เป็นการลดต้นทุนไปในโตนำนะคะ บาดนี้น้องอุ้มก็จะพาพี่น้องมาเว้าถึงประโยชน์ของลำต้นนะคะ ลำต้นนี้สามารถเอามาเฮ็ดเป็นเชือกหรือว่าเอามาเฮ็ดเป็นอาหารให้สัตว์ก็ได้นะคะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอาจจะเอามาเฮ็ดเป็นอาหารนะคะ เช่น แกงหยวกกล้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ใบกล้วยนี่เราก็สามารถเอามาห่อ ห่อข้าวต้ม ห่อขนมหมกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอามาเฮ็ดเป็นกระทงหรือว่าพานบายศรีหยังประมาณนี้นะคะ ส่วนก้านนะคะเราก็สามารถเอามาฝานไปมัดของ หรือว่าจะเอาไปเฮ็ดเป็นของเล่นให้เด็กน้อยเล่นก็ได้เลยนะคะ กล้วยนี่ก็หากินได้ง่ายคือกันค่ะพี่น้อง แถมยังอุดมไปด้วยเส้นใยและกากอาหารวิตามินและแร่ธาตุนะคะ ช่วยรักษาท้องผูก ลดอาการเสียดท้อง และลดกรดในกระเพาะนำเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดนะคะที่สนใจอยากปลูกต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยนี่ใช้ระยะเวลา แปดถึงเก้าเดือนเห็นผลผลิตนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้นกล้วยนี่เราปลูกแค่เทื่อเดียวเองนะคะพี่น้อง ปลูกแค่เทื่อเดียว เขาจะออกแม่แพร่ลูกออกกอขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ พื้นที่ที่เราจะปลูก เราสามารถปลูกได้หม้องใดก็ได้เลยนะคะพี่น้อง อย่างเช่นน้องอุ้มก็ปลูกเป็นพื้นที่ว่างแล้วก็ขอบริมสระแบบนี้น้องอุ้มก็ปลูกไปเลยนะคะ บริเวณที่น้องอุ้มปลูกนะคะ น้องอุ้มก็สามารถปลูกอย่างอื่นได้เลยนะคะ อย่างเช่นน้องอุ้มก็ปลูกเป็นข่าหรือว่าเป็นต้นบักพร้าวปลูกไปนำกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น้องอุ้มก็ปลูกเป็นข่า ปลูกเป็นอย่างอื่น แก้วมังกรแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะพี่น้อง ปลูกเทื่อเดียวค่ะ ปลูกเทื่อเดียวเขาก็ออกแม่แพร่ลูกให้เรานะคะ บ่จำเป็นต้องปลูกสองเทื่อถึงสามเทื่อนะคะ ขอแค่ให้เรามีเวลาดูแลเขานิดนึงนะคะ ในช่วงแรกๆก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นผลงานที่น้องอุ้มเอาลงไว้ให้ปลากินเนาะค่ะ สองถึงสามมื้อเดี๋ยวก็เบิดเองค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็มากินเองเนาะ สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มักในการรีวิวสวนของน้องอุ้ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องอุ้มแหน่เด้อค่ะ น้องอุ้มเป็นช่องน้องใหม่ น้องอุ้มเพิ่งศึกษาในการเฮ็ดสวน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ